ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระนะครับวันนี้นะฮะของแรงมาถึงผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับเหรียญหล่อโบราณรุ่นแรกหลวงพ่อชูเตชะธัมโมวัดทับชุมพลนะครับหลวงพ่อชูรูปนี้ไม่ธรรมดานะใครที่เป็นสายสักยันต์หนังเหนียวฟันแทงไม่เข้านะฮะต้องรู้จักหลวงพ่อชูอย่างแน่นอนนะฮะหลวงพ่อชูท่านสักยันต์นะฮะท่านนะเวลางานพิธีไหว้ครูของท่านนี่โหคนเยอะมากนะฮะคนหลักหมื่นนะร่วมงานพิธีไหว้ครูหลวงพ่อชูในแต่ละครั้งนะฮะทุกปีนะครับใครที่เป็นสายสักยันต์นะสายหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้านะฮะหลวงพ่อชูนะครับท่านเป็นลูกศิษย์สืบสายพุทธาคมหลวงพ่อคงวัดวังสรรพรสนะจังหวัดจันทบุรีนะครับและท่านยังเรียนสายวิชาของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าและเรียนวิชานะฮะสายหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะและเรียนอีกหลายหลายวิชานะที่หลวงพ่อชูท่านสำเร็จนะทั้งเมตตานะทั้งคงกระพันทั้งมหาอุดนะต้องบอกว่าหลวงพ่อชูรูปนี้เป็นพระเกจิอาจารย์ที่ครบเครื่องนะฮะวันนี้นะครับผมได้มาแบ่งปันทุกท่านนะก็จะเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับเอาใจคนที่เป็นคอสายคลาสสิกนะสายหล่อสายหล่อเขาเรียกสายหล่อนะครับนะอ่ะนะครับเมื่อวานนะครับผมได้ทำการนะฮะทำคลิปนะฮะลงไปในทาง YouTube นะเปิดให้สั่งจองกันนะครับมีคนสั่งจองเข้ามากันเยอะมากนะครับรุ่นนี้วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนะครับเพื่อนำรายได้ไปร่วมบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะและถาวรวัตถุต่างๆภายในวัดทับชุมพลกับหลวงพ่อชูเตชะธัมโมครับนี่เลยลูกค้านะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ท่านชมก่อนนะครับนี่คือเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับนะลักษณะของกล่องครับนี่เลยลูกค้าองค์ละสามร้อยบาทเหรียญละสามร้อยบาทนะฟังราคานะครับฟังแล้วจะตกใจนะท่านไหนที่เป็นผู้ป่วยนะฮะโรคหัวใจนะทานยาด่วนเลยครับนะท่านฟังราคาของผมนะเหรียญละสามร้อยบาทอย่าตกใจนี่คือหลวงพ่อชูสายเหนียวเมืองนครสวรรค์นะฮะนี่คือหลวงพ่อชูครับผมนี่รุ่นแรกด้วยครับนะจะบอกไว้ก่อนนะครับนี่เห็นไหมฮะของแท้แน่นอนจากวัดเพิ่งปลุกเสกไปนะครับปลุกเสกไปเมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนที่ผ่านมานะมีพระเกจิอาจารย์มากมายหลายรูปอาทิเช่นหนึ่งหลวงพ่อชูสองหลวงพ่อเกาะวัดท่าสมอสามหลวงพ่อเหินนะหลวงพ่อเหินเพชรบูรณ์สำนักสงฆ์เทือกเขาเพชรพญาธานสี่นะฮะหลวงพ่อ เฉลิมวัดพวงนิมิตจังหวัดสระแก้วนะต้องบอกว่ามีแต่เกจิอาจารย์สายเหนียวนั่งปรกอธิษฐานจิตปลุกเสกดังนั้นรับประกันความเหนียวรุ่นนี้เขาลงหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวยอดสั่งจองเต็มเร็วมากๆนะฮะใครที่รอราคาจองหรือท่านไหนพลาดราคาจองวันนี้นะท่าน โอดเสียใจเลยนะต้องบอกอย่างนี้ตอนนี้อยู่กับผมเหลือว่างประมาณสี่สิบ สามสิบหรือสี่สิบเหรียญสุดท้ายนะใครอยากได้ให้เร็วให้ไวใครอยากได้ของดีต้องรีบแล้วครับนะอาก่อนอื่นผมขออนุญาตนะอันนี้เป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะลูกค้าในหนึ่งลังจะเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะแล้วก็เดี๋ยวส่องความสวยให้ท่านชมนะท่านก็ไปลุ้นเลข number กันเรานะครับเนื้อเดียวกันทั้งหมดนะครับอันนี้ดูกล่องก่อน นะครับนี่นะหลวงพ่อชูเตชะธัมโมวัดทับชุมพลนะครับ เหรียญหล่อโบราณรุ่นแรกครับนี่สายเหนียวนี่มีร้องนะบอกได้เลยครับเห็นเหรียญนี่มีกรีดการ์ดกันอย่างแน่นอนสายเหนียวครับ เป็นไงฮะ ศักดิ์ศรีรุ่นแรกครับเก็บกันยาวๆนะบอกไว้ก่อนนะครับหลวงพ่อชูนี่นะไม่ธรรมดานะครับเกจิอาจารย์ท่านดังมานานแล้วนะลูกค้า ดังมารุ่นๆกับหลวงพ่อสุพจน์อ่ะนะ ดังมารุ่นๆเดียวกันไล่ๆกันกับหลวงพ่อสุพจน์ดังมานานแล้วนี่คือหลวงพ่อชูครับผม นี่รุ่นแรกชัดเจนไหมครับลูกค้า เหรียญนี้เลข number เจ็ดสองสองนะครับวันนี้หวยออกด้วยนะลูกค้า นะใคร ได้เลขอะไรก็บอกกันมั่งนะ <laughs> ครับวันนี้หวยออกนะลูกค้านะฮะขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านกันอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตส่องความสวยให้ท่านชมกัน นะครับนี่เลยครับหลวงพ่อชูครับ สวยไหมครับลูกค้า สวยไหมครับ โอ้โห เป็นไงฮะ ดูความสวยซะก่อนครับ ดูใบหน้าครับผม ยังสวยครับ นี่ฮะ ดูด้านหลังของเหรียญนะฮะ นี่ด้านหลังนะครับ ต่อโค้ดเป็นอะไรไม่รู้มองไม่ออกเลยนะฮะ รุ่นแรกครับลูกค้าชัดเจนครับผม อันนี้ เลขเจ็ดสองสองครับชัดเจนครับนี่ เหรียญหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ นี่เลยลูกค้า สวยงามมากครับผม เป็นไงฮะ เหรียญละสามร้อยบาทเหรียญหนามากครับอ่า ผมนี่ชื่นชอบมากนะครับถ้าบอกว่าเป็นเหรียญหล่อรูปหล่อนะฮะ ชื่นชอบมากครับ หลวงพ่อชูครับสายเหนียวจังหวัดนครสวรรค์ครับ นะใครที่เป็นสายสักยันต์ฟันแทงไม่เข้านะต้องรู้จักหลวงพ่อชูอย่างแน่นอนนะผมเชื่อว่า นะครับตอนนี้หลวงพ่อชูก็กำลังดังเป็นอย่างมากนะครับเขาลงหนังสือพิมพ์คัมภีร์นิวไปนะรุ่นนี้นะครับมีคนสั่งจองกันเต็มเร็วมาก นะครับแล้วผมก็ได้มาแค่หนึ่งลังหนึ่งร้อยเหรียญวันนี้ให้ท่านในราคาแบ่งปันเพียงเหรียญละสามร้อยบาทตอนนี้น่าจะเหลือไม่เกินสามสิบเหรียญประมาณนั้นลูกค้าใครอยากได้ติดต่อมาเลยนะครับนะใครอยากได้ติดต่อมาเลยผมจะแจ้ง รายละเอียดนะครับในการติดต่อ ร่วมบุญเช่าบูชานะครับไว้ที่หน้าจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับแล้วก็เบอร์โทรศูนย์ เก้า ห้า สาม สอง ห้า เจ็ด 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 แปดนะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับใครสะดวกติดต่อช่องทางไหนนะครับท่านติดต่อได้เลยนะครับสวยจังเลย นะครับเหรียญนี้นะในมือผมก็เปิดให้สามร้อยนะ ท่านจะเอาไปลุ้นเลขเอง นะครับหรือท่านจะเอาเหรียญในมือผมก็ได้นะแล้วแต่ท่านชอบนะท่านจะเอาไปลุ้นเองก็ได้หรือท่านจะเอาเหรียญในมือผมก็ได้แล้วแต่ท่านชอบนะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะขออนุญาตลาไปแพ็คพัสดุจัดส่งให้กับลูกค้าที่เขาสั่งจองไว้นะครับนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ